น้องไรอัลหรือยังคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไรอัลค่ะ
มาหันมา โน่นแอบอยู่โน่นเนี่ยแอบอยู่นั่นนะ เพื่อนเขาก็มาจ้ะอ๋อเพื่อนมาด้วย
โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดที่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบนี้มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณมากครับ รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น